โอ้ย
ไม่สั่ง
เห็นหน้าเจ้ามันขาวมันใสมันตึงดอกพี่น้อง
จะไม่มีสั่ง
ทำเป็นเกินนี่
ไม่สั่งไม่ผ่อนมาเนี่ยมันหนีไปไกลๆ
อยู่ไกลก็บ่ได้ เห็นหน้ามันขาวมันใสมันตึงแต่ว่านี่
มาบ่นอีหยังแต่แถงเถอะอุ้ยนี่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 
เต้จะได้มันก็ตึง
จะบ่จักสบอนี่จะเบิ่งข้อยใส่ตัวนี้นี่เซรั่มไนโอนี่โตเฮ็ดให้หน้าตึงคนใดที่มีปัญหาหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าบ่ชุ่มชื้นหน้าบ่กระชับเนาะทาแป้งบ่จับหน้าแนะนำเอาตัวนี้ไปใส่เด้อเด้อแบบว่าใส่ดีทาแป้งก็จับหน้าทาแล้วแบบว่า
อ่า
มันดีนะมันหน้าใสปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
ฉันขึ้นหน้าข่อยเด้อ
คือหน้าเจ้าคือหน้าเจ้าอย่าใส่อะไรกัน เบิ่ง เห็นเมียหน้าใสบ่ได้เด้อยากกอดอยากหอมอยู่จังซั่นแหละ
ถ้าเป็นอะไรก็เงื่อนนะ
กันเงินเจ้าอะไรตัวดี
เออ
หมนอยู่ หมนอยู่ว่าซั่นกันเงิน
เฮ็ดหน้ามันใสซื่อดอก
เห็นเมียงามในบ่ได้อยากจะอยู่ไกลหือหวง
เออ ให้ขี้ได้อยู่ไกลบ่เนาะ
โอ้ยหัวหัวแตกหัวบาด
อืม
หัวตาแตกตาแตน
เดี๋ยวสิซื้อมาสิใส่ก่อนพี่น้องนี่บางทีสินะเอาใส่หน้าตึง นี่ลิปสติกนี่ก็ใส่ดีแต่ว่าเห็นว่าซบกันนี่
ซบเป็นแนวไหน
โอ้ เออ แบบอมชมพูเลยตลอดเนาะลองถูเบิ่งถูเบิ่งถู
บ่ถู
ถู ถูเขาเบิ่งเบิ่งอ่ะว่ามันออกว่ะ
บ่ข้อยถูไปหลายรอบแล้วตัวนี้นี่ รับรองว่า ใส่แล้วติดทนนานกินน้ำก็บ่หลุดตัวนี้จะเป็นลิปแมสเนาะฝั่งนี้จะเป็นลิปดูโอตัวเคลือบ ตัวเคลือบเฮ็ดให้ปากแบบว่า
แดงตลอดเลย
ฮะแบบว่าอวบอิ่มมันวาวหั่นน่ะตัวล็อกสี แบบว่าบ้าหน้าก็ใส
กินได้ก็บ่รู้
จริง ยังก็บ่รู้
กินอีสังก็บ่รู้ เอาซะนี่แหละนอน